สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเบิ่งอ่าที่เพิ่นอุ่นเนาะค่ะ อุ่นอ่าเผาค่ะ แล้วก็อ่าน้ำร้อนจะวิ่งไปตามท่อใต้ถนน ไปตามอ่าตึกต่างๆที่อยู่อาศัยต่างๆค่ะสำหรับให้ความอบอุ่นสำหรับบ้านเรือนต่างๆเนาะค่ะ เป็นของรัฐบาลค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่อาศัยก็จ่ายค่าไฟอะค่ะ แต่ว่าของบ้านแม่ส้มนี่จะบ่ได้ใช้ของรัฐบาลตรงนี้เนาะค่ะ บ้านแม่ส้มจะอุ่นฟืน แล้วก็ตอนนี้ยังมีระบบน้ำมันอยู่ค่ะ บ้านแม่ส้ม อันนี้แม่ส้มเอาให้สำหรับเอาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ พาเพื่อนๆเบิ่งสำหรับอ่าคอนโดหรือว่าบ้านบ่ได้จุดของเจ้าของเองเนาะค่ะ จะมีท่อน้ำร้อนอ่าบริการจากรัฐบาลไปค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องจ่ายค่าไฟค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ถ้าถ่ายไกลๆนี่เห็นชัดมากค่ะพี่น้อง อันนี้แม่ส้มมาซื้อกับข้าวห้างข้างๆ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะ <laughs> ตอนนี้ลบสิบเจ็ดองศาพี่น้อง หนาวมาก ซ่อมช่องฟิตนะคะ ช่องฟิตลบสิบแปดค่ะ ช่องฟิตแช่แช่แข็งเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เตาอุ่น เพิ่นก็ใส่ไม้ใส่ต่างๆค่ะ ใส่ฟืนใส่หยังในป่า <laughs> อ่ากิ่งไม้น้อยๆในป่าไอ้ที่เพิ่นขายไม้ใหญ่ไปกิ่งไม้น้อยๆนี่เพิ่นก็เอารวบรวมมาเผาตรงนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ